ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ID เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น 50 บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งนะครับผมนะก็อยู่กับเกม ROV นั่นเองนะครับผมนะฮะก็อยู่ในเซิร์ฟ beta นะครับผมนะก็ผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูฮีโร่ใหม่นะครับผมนะที่กำลังจะเข้านะครับผมนะก็เป็นฮีโร่ใหม่ผมเห็นหลายๆคนแล้วแหละนะทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับที่แบบว่าตัวมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคลิปจากต่างประเทศนะสำหรับคนไทยนะครับคือเอาง่ายคือแบบเอาคลิปคนอื่นมานะครับผมไม่ได้จะแซะหรืออะไรนะผมก็จะ เขาเรียกว่าอะไรผมมองว่าไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะครับผมนะ <laughs> ไอ้ผมว่าผมรู้ข่าวตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับผมนะประมาณตี 1ตี 2แล้วนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเพราะว่าอัปเดตเซิร์ฟ beta เข้ามามันก็ไม่มีตัวละครนี้ผมก็แบบ ไอ้เชี่ยมันทำไงวะผมก็แบบไปหาวิธีเอาตัวดึงเอาตัวมันออกมาเล่นจนได้นะครับผมนะก็โอเคซึ่งตัวนี้นะครับผมนะคาดว่าน่าจะเป็น carry ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมนะก็ไอ้ที่รูปร่างลักษณะ โหเท่มากสวยนะทำเล่นไปนะผมจะซูมเข้าใกล้ๆดีกว่านะครับผมเนาะ โอเค โอ้ภาพมันอาจจะแบบไม่ชัดหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรดูหญ้ายังเป็นดินน้ำมันอยู่เลยนะผมนะโอเคแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ โอเคตีปกติประมาณนี้นะครับผมนะโอ้ไอ้เหี้ยเท่นะทำไปเล่นไปนะครับผมนะไอ้เหี้ยไม่ภูมิใจว่าแม่งกว่าจะดึงตัวนี้ออกมาใช้ได้ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผมนะ ผมหาวิธีมานานมากอ่ะตั้งแต่ตี 3จนกี่โมงตอนนี้บ่าย 3นะครับผมนะ โอเค น่าจะเป็นสาย carry นะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมนะ skill หนึ่ง โอ้ skill หนึ่งคืออะไรไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย ทำไมมันตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้เห็นปะมันตีแวนไม่เข้าเลยมันเป็น carry หรือว่าตัวอะไรวะ เนี่ยผมนะแต่ตีระยะมันค่อนข้างที่จะเหมือน carry เลยนะโอ้มีตี stack ว่ะ skill สองอะ skill สองวิ่งไว เฮ้ย เวลาตีมันไปกลับด้วยทุกคน เชี่ยเท่ว่ะ เฮ้ยกลับมาแวน come on come on โอเคฮะเดี๋ยวผมจะยืนตี โอ้ เท่อยู่นะทำเล่นไป ก็ตีปกตินะ skill หนึ่งก็จะมีอะไรไม่รู้นะพุ่งออกไปนะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับผมนะก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ สำหรับ skill สองก็จะมี stack ขึ้นบนหัวนะครับผมนะก็คือแบบตีเร็วขึ้นด้วยนะฮะสังเกตดูนะครับผมนะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะทำเล่นไปแต่ผมอยากรู้ว่า stack มันทำอะไรได้วะ แล้วก็ตี มันตีแล้วไปกลับด้วยนะทำเล่นไปนะครับผมนะคือตัวนี้นะครับผมนะคือ มันทำให้ผมคิดอยู่ตัวหนึ่งนะเหมือนใน LL เลยมันชื่อว่าอะไรว่าดาเวนบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวดู ulti บ้างดีกว่า ulti นี่ เนี่ยดูดิ มันไปกลับแล้วคือมันไปกลับเหมือนดาเวนเลยมันตัวมันคล้ายดาเวนมากอ่ะใครที่เคยเล่น LL ก็น่าจะรู้นะครับผมนะ ดูดิเนี่ยคือมันจะไกลสุด map เลยนะครับผมนะแล้วมันก็จะกลับมาเดี๋ยวลองดูโอ้ไปแล้ว ว้าว อาจจะมึนหัวนิดนึงอะเห็นปะมันก็จะไปอะมันจะไปกลับนะครับผมนะไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนมันก็จะเดินมันก็จะกลับมาหาเรานะ ถ้าเหมือนของดาเวนนะเอาไปไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้โอ้แหลกเออเนี่ยกลับมาละนะครับเห็นไหม คือการไปและการกลับนะมันจะสร้าง damage ด้วยนะเหมือนดาเวนเลยแต่ว่าดาเวนมันการตีปกติมันเฮ้ยทำไมกูแหลกวะ <laughs> แต่ว่าการตีปกติของดาเวนนะครับผมมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะเด้งกลับมาได้อะแล้วเราก็เดินไปเหยียบอะไรประมาณนั้นนะฮะมันจะ เนี่ย ผมว่ามันออกแบบมาคล้ายๆกันแล้วมันจะทำให้เล่นง่ายกว่าด้วยนะครับผมนะ เฮ้ยแหลกวะ ผมโหลดไม่เสร็จด้วยนะครับผมนะผมรีบด้วยแหละ คือเซิร์ฟ beta ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้นะใครโหลดเข้าพวกมันก็จะค้างอยู่ที่ 63% นะครับผมนะผมไปหาวิธีแก้อันนั้นมาแล้วก็มาหาวิธีโหยุ่งยากมากนะครับผมนะ เอ้ยมันมองเผินๆเหมือนดาเวนนะทำเล่นไป เนี่ยแต่ดาเวนมันปกติ skill 2มันจะแบบเดินไปเขาเรียกว่าเดินเก็บมันจะกระเด็นกลับมานะฮะแต่อันนี้เขาน่าจะแบบทำให้มันเล่นง่ายขึ้นอ่ะ ดูดิ แต่ผมงง skill 1วะ skill 1มันทำอะไรได้วะ มี true damage อะตีมี true damage ไม่น่าใช่น่าจะเป็น passive มีเป็นพลังแฝงนะผมว่า ตีติดเวทเหรอ โอเคฮะเดี๋ยวผมลองออกของก่อนกันแล้วกัน เฮ้ยออกของเน้นนี้เหรอออกตามที่มันแนะนำเลยก็แล้วกันเนาะ เน้นคีป่ะโอเคเน้นคี อุ้ยแรงเอาเรื่องเลยทุกคนทำไปเล่นไป โอ้ ผมก็พามาดูเฉยๆนะผมไม่รู้นะว่า skill มันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมนะก็ ผมพามาดูเฉยๆเฮียแต่ได้ไป carry อะไรอย่างเงี้ย เฮียโคตรเท่ skill หนึ่งมันเหมือน อันนี้เหมือนกันนะนี่เดี๋ยวดิ ผมว่าน่าจะเป็นหลายเป้าหมายนะมันเหมือน ใครสาว่าถ้าจะไม่ผิดใครสาใน LL อ่ะ <laughs> เนี่ยแต่ว่ามันมี stack ทำอะไรได้วะ มันมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวมันน่าจะมีอะไรให้ทำดิ โอ้แหลกแหลก ผมว่าถ้าผมเดานะ skill หนึ่งมันสามารถกระจายได้นะครับผมนะเหมือนใครสะ LL นี่เห็นปะ damage มันกระจาย โอ้โห <laughs> เหมือนเลย โอ้โห ประมาณนี้นะครับผมนะก็ ผมไม่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นตรงไหนนะเพราะว่ามันตัวมันเหมือนดาเวนอะมันเหมือนมัน ผมพูดตรงๆนะไอ้เหี้ยมันเหมือนก๊อปมาไอ้เหี้ย <laughs> ไม่อยากจะพูดนะผมกลัวแบบแฟน ROV หรือว่าอะไรเงี้ยจะโมโหโกรธแค้นสำหรับใครที่เป็น L แฟน L ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตัวนี้แม่ง <laughs> ก๊อปมาชัดๆนะครับผมนะแต่ผมก็ไม่เป็นไรนะผมจะไม่เซลหรือไม่อะไรก็แล้วกันนะครับผมนะตัวมันก็มีแบบคล้ายๆกันแหละทุกเกมนะครับผมนะฮะก็อย่างเช่นบูคองเงี้ย L ก็มี ROV ก็มีโดต้าก็มีนะครับผมนะฮอนก็ยังมีเห็นปะมันก็หลายๆตัวก็มาแบบคล้ายๆกันนะครับผมนะแต่ก็ โอเคประมาณนี้ ไปกลับได้ฮะ ulti ใครที่สับใครที่อยากรู้นะว่าดาเวนเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปหน่อยแล้วรูปตัวไอด้านขวานะครับผมนะก็ไปดูได้ผมเคยเล่นมาแล้วดาเวนLL โทรศัพท์นะครับผมนะก็มันก็คล้ายๆกันเลยใครที่ไปดูก็จะรู้แล้วว่าเหมือนกันเลยนะครับผมนะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหมือนเลยโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะมันอาจจะเห็น reaction ผมมันไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันแบบ เอ้ยมันก๊อปมาทั้งดุนแหละไอ้เหี้ยแล้วคือมีแค่ skill หนึ่งเท่านั้นเองที่มันไม่เหมือนนะครับผมนะคือ skill หนึ่งเหมือนแม่งเหมือนไคสะมากกว่านะครับผมนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์อ่ะแล้วก็ ถ้าเหมือนไคสะอีกทีนึงแม่ง warp ไปหาได้ได้แม่งเลยน่าจะเท่นะเดี๋ยวลองดูดิ ผมอาจจะรีวิวไม่ครบนะครับผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โหแต่แม่งซอยมากอ่ะผมบอกเลย skill สองแม่งซอยมากนะครับผมนะ คือมันเหมือนดาเวนฉบับที่แบบเล่นง่ายอ่ะเข้าใจปะ เหมือนดาเวนฉบับเล่นง่ายขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องแบบเดินไปเก็บ มีดที่ปากลับมาเลยวันนี้นะครับผมนะ ดูดิ เนี่ยมันเหมือนดาเวนฉบับเล่นง่ายอ่ะ แต่ผมอยากรู้ว่า สัญลักษณ์ทำอะไรได้วะ <laughs> โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำอะไรได้นะครับผมนะผมรู้แล้วว่าทำไม เกมมันเข้าไม่ค่อยได้ดูดิ แม่งบั๊กอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับผมนะโอเคก็บายผมจะไปในคลิปหน้ากันละกันนะครับผมนะสำหรับตัวดาเวนนี้ก็คิดเห็นกันยังไงนะเกียยังแซวไม่หยุดอีกกู <laughs> โอเคฮะบายครับผม